สวัสดีค่ะมุเจ้าค่ะกลับมาพบมาพอกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาวระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นลอยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะเป็นไดติดขอบสนามยิ่งกว่าอะไรนะหมอนทองกับชัยนาทอีก ก็คือวันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อนี้พอยบอตั้งแต่เช้าสิบโมงเพิ่นก็มีคิวไปไลฟ์สดกับน้องโมเน่เนาะค่ะเนาะเอ่อกับแบรนด์ของแม่เฟิร์นใช่ไหมพอหลังจากนั้นกลับมาแล้วก็มาไลฟ์สดเล่นๆเก๋ๆฟาดไปอีกหนึ่งล้านบาทสวยๆจ้า แมนบอขายผ้าห่มพี่น้องขายผ้าห่มฟาดไปหนึ่งล้านบาทเก๋ๆกิ๊บเก๋แล้วก็มา แล้วก็มาอัปเดตข่าวสารก็คือวันนี้มีทนายไปนะคะ ทนายก็โทรมานู่นนี่นั่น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 เหมือนกับว่าคุยกันว่าอะไรยังไงเขาต้องมีการไกล่เกลี่ยผู้ใหญ่บ้านก็อัปเดตว่า ไม่มีการไกล่เกลี่ยประนีประนอมและไม่ยอมความ เพราะว่าเสียเงินมาหลายแล้วนะคะ เสียเงินมาหลายแล้ว อันคาทนงคาทนายคือเดินมาไกลเกินที่จะถอยหลังกลับแล้วอะไรประมาณนี้ และคิวขึ้นศาลผู้ใหญ่บ้านก็คือเป็นพรุ่งนี้นะคะ เป็นคิวของผู้ใหญ่บ้าน อืม ซึ่งผู้ใหญ่บ้านไม่มีพยาน มีแค่เอกสารและความจริง ว่าสั้น ถ้าศาลตัดสินว่ายังไงก็คือตามนั้นบ่ได้ซีเรียสว่าสันเด้เออ แต่ประเด็นน่ะเนาะก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลาย ๆ คนก็คาดการไป มันก็เป็นธรรมดาแหละพี่น้องมันเป็นที่สนใจในวงของอันประชาชน เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะพี่น้องถามว่าเฮาเสียบ่เฮาก็เสียแล้วเนาะเออสร้างว่าเนาะก็มันเป็น มันต้องใส่ใจสายเผือกนะมันต้องใส่ใจมันเป็นธรรมดามันบ่พี่น้อง อืมไอ้ห้วยประนึงว่าไปนั่งอยู่ข้างอันอยู่อันถ้าจอบฟังอยู่ทั้งบัลลัง <laughs> ถ้าจอบฟังอยู่ข้างบัลลังก์พุ่นแหละจอบไถโทรศัพท์อันไปหันมานี่ มันบ่พี่น้องถูผ่านโอ้ยามใดน้อผู้ใดสิออกมาอัปเดตข่าวว่าซั่นก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องมื้ออื่นทนายฟังก็มาโพสต์แล้วว่าเตรียมสมุดปากกา อืมทำการบ้านกันต่อไป แต่ถ้าข่อยบ่ไหวก็ให้ข่อยลอกนำแน่เด้อผู้ใดก็ติดขอบสนามนั่นน่ะเพราะว่าเดี๋ยวข่อยนวดแขกแล้วข่อยก็สิออกไปงานเด้อบัดนี้แม่นบ่มาอัปเดตสู่กันฟังพี่น้อง อันก็อย่างที่ว่านั่นล่ะ ใครก็เชียร์รักฝั่งไหนก็เชียร์ฝั่งนั้น มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เราทำเสียงเชียร์เสียงอะไรของเรา มันก็ไม่ได้มีผลกับศาลหรอกเพราะว่าศาลเพิ่นก็ใส่เพิ่นก็ใส่หลักของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิพิจารณาพินิจพิเคราะห์จากหลักฐาน อะไรเอกสารพยานบุคคลพยานเอกสารความจริงอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่แต่ละฝั่งจะสามารถงัดมานำเสนอกันได้แม่นบ่พี่น้องเออเพิ่นก็บ่ได้ลงรายละเอียดอิหยังปานนั้นเพราะว่ามันมีผลต่อรูปคดีใช่ไหมคะ อืมหั่นล่ะ มาอัปเดตสู่หมู่เจ้าฟังเพื่อสิคิดว่าระยะมาหายไปโดนแท้ผู้ลางคนก็ใกล้สินอนแล้วเด้นี่แม่นบ่พี่น้องทางนี้กำลังบ่ายสามโมงเมืองไทยก็สิประมาณเท่าใดวะ สามโมงสิบห้าสามโมงสิบห้าตอนนี้ก็น่าเมืองไทยสามสิบห้าสิบห้ายี่สิบเอ็ดประมาณสามทุ่มสิบห้าเนาะอืมก็อาจสิมาเจอกันไล่กันรอบดึกตอนที่ข่อยเข้าไปในเมือง แต่ถ้ามันมีเสียงเพลงก็สิบ่ได้ไล่ดอกพี่น้องแล้วแต่สถานการณ์เนาะจ้ะเนาะ ก็ตื่นมาพรุ่งนี้ก็เกาะติดกันต่อไปว่าใดๆ แต่เพิ่นยังบ่ได้ตัดสินเด้อจ้ะเพิ่นยังบ่ได้ตัดสินก็คืออ่าพินิจพิเคราะห์ตามหลักฐานอิหยังพยานพยานไปแล้วเพิ่นก็สิ ตัดสินน่าสิเป็นคือข่อยว่าก็ไอ้คือหลายๆคนเพิ่นว่าหลายกูรูถามไปสืบมากับข่อยก็บ่ได้ฮู้เองดอกพี่น้องกลับไปเบิ่งข่าวช่องต่างๆมาคือกันก็อย่างไวสุดก็น่าจะธันวาอย่างช้าสุดก็น่าจะกุมภาอะไรประมาณนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปเพิ่นก็ว่ายาวเออเพิ่นก็ยอมว่ายาวอยู่ล่ะเออยาวก็ต้องอันนี้ตัวเพราะว่ามาไกลแล้วแม่นบ่พี่น้องมาไกลอืม มาไกลทางนั้นก็ตัดหญ้าตัดยูบักคักเออก็สมควรตัดแหล้วเนาะก็อยู่อาศัยอยู่หันบ่ตัดไผสิตัดให้แม่ล่ะแม่เอ้ยงูมันก็สิเข้าแม่นบ่ล่ะอืมก็ยังมีคนอาศัยอยู่ก็บ่แม่นว่าปล่อยมันรกมันร้างมันบ่ทันแม่นของกู เอาอยู่เฮียนเพิ่นก็ตัดให้เพิ่นแหน่ตัว อืมแม่นบ่ล่ะอืมบ่แม่นสิกึ่งก้ามดักที่นี่ที่ของที่นี่ที่ของอยู่เพราะปานนั้นว้ายเว้ามาฮอดบัก มันก็เป็นตาคันแขวเด้อพี่น้องเนาะโซ่พาวโซ่กามดาก อืมโซ่เหลือเกินอยู่ซื่อๆกับบ่มีไผว่าดอก อืม อยู่ซื่อๆกับบ่มีไผว่า โซ่เหลือเกินอุ้ยอัน ศาสตร์ว่า อืม ศาสตร์ว่า อัน แสดงกันไอ้แต่ละเทื่อผลงานโปรเจกต์ของเพิ่นนั่นพ่อสื่อค่าน้ำพุบ่บุอืมโซ่เหลือเกิน โซ่พาวนั่นน่ะ ไปพี่น้องแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะอืมมีข่าวหยังก็มาอัปเดตมาเมาท์มอยมาเม้นกันนะคะข่อยก็ขึ้นมาทักทายหมู่เจ้ารอลูกค้ามานะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย